นะครับผมจะมาทำการตั้งกล้องนะครับ อันนี้ตั้งกล้องของ CZ จากัวนะครับ อันนี้เราได้ปรับกลับมาแล้วนะครับ อันนี้จะมาทำการยิงทดสอบให้ดูนะครับคลิปนี้100 รู แต่ยังไม่ขึ้น ครับ
นะครับ ต่อไปเราก็จะทำการปรับต่อนะครับ โดยจะให้ป๋าทำการยิงนะครับ เพราะว่าต้องปรับเข้ากับตา ของพ่อนะครับ เพราะว่าพ่อเป็นคนใช้งานนะครับ
มันคือขวม
เพราะว่าเราไม่ได้ใช้งาน อันนี้ก็ให้พ่อแกตั้งดูนะครับ แล้วก็ ปรับไปเรื่อยๆ แล้วก็หมุนนะครับ เพราะว่าสายตาคนเรามันยาวไม่เท่ากันนะครับ อันนี้ก็จะให้ป๋าแกลองเล็งดูนะครับ ปรับสายตาดู
เข้าแล้ว โอเค
ให้พ่อแกยิงซ้ำอีกทีนะครับ ถ้ามันไม่เข้าเดี๋ยวก็ให้ปรับให้พ่อนะครับ เดี๋ยวให้พ่อหมุนเข้ามา อันนี้ก็ให้พ่อแกทำการทดสอบให้ดูนะครับให้ FC ดูนะครับ
เข้ารูเดิม
เข้ารูเดิมยังไม่มา
มันคือบ่ลงว่ะ
ปรับลงอีก
เดี๋ยวคลิปหลังๆก็จะเป็นการทดสอบแต่ละยี่ห้อนะครับ
สายบ่
แต่ละยี่ห้อให้พี่ๆ
หย่อนมาหาบะ
FC ได้รับชมนะครับ อันนี้ก็ให้ป๋าแกตั้งก่อนนะครับ
สัก 4 กิก โอเค
เดี๋ยวให้ป๋าแกทดลองอีกนัดหนึ่งนะครับ
หากิก
ลองซ้ำเข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะเอากลุ่มกระสุน ถ้าไม่ได้กลุ่มกระสุนนี่เราจะไม่สามารถปรับได้นะครับ เราให้มันเกาะกลุ่มกันก่อนนะครับ แล้วทำการปรับมาเรื่อยๆ อันนี้ลงล่างนะครับนัดนี้
นะครับคลิปนี้เราก็จะมาทำการ test ให้ดูนะครับอันนี้คือ test แต่ละกระบอกให้ดูนะครับ นี่จะลอง ทดสอบให้ดู อันนี้ทดสอบกับ 457
กระบอกแรกนะครับก็จะเป็น CZ 457 จากัวนะครับลำ28 นิ้ว เกลียวในลำกล้อง 12 เกลียวนะครับ เวียนขวานะครับ เราก็ได้ทำการทดสอบเสร็จแล้วนะครับ กระบอกที่2นะครับเป็น CZ Berno โมเดล 2 นะครับ ลำ24 นิ้วนะครับ เกลียวในลำกล้อง 12 เกลียวเหมือนกันนะครับ
อันนี้เบอร์โน่ นี่เบอร์โน่โมเดล 2เดี๋ยวให้ กล้องถ่ายให้ดูนะครับ
เหล็กเขาจะดีนะครับ เหล็กเขาทนนะครับ อันนี้ก็ทำการรมดำมาแล้วรอบหนึ่งแล้วนะครับ
เบอร์โน่ อันนี้452นะครับ
ต่อไปก็จะเป็น
นี่ 452
CZ 452 นะครับ 2E ZKM นะครับ อันนี้ลำกล้องก็อยู่ที่ประมาณ 24 นิ้วเหมือนกันนะครับ เกลียวในลำกล้อง 6 เกลียวเวียนขวานะครับ อันนี้น้องไม่ได้เอาใส่แมกกาซีนนะครับ อันนี้น้องจะหยอดยิงนะครับ
อันนี้น้องจะหย่อนยิงนะครับ
หยอดยิงทีละนัด
อันนี้ขี้เกียจใส่แมกกาซีน อันนี้ CZ 452 452 2E นะ ZKM
เหล็กดีเหมือนกันนะครับ วัสดุทำก็เป็นเหล็กดี จะเป็นรุ่นไกลบางหน่อย มันจะมี CZ 452 รุ่นก่อนหน้านี้ด้วยนะครับ
เขากลางเป้าเลย เป๊ะ ทีนี้เป็น
กระบอกที่4นะครับ กระบอกที่4เนี่ยก็จะเป็น CZ 455 นะครับ ลำหนานะครับ เหล็กหนาดีมากนะครับ น้ำหนักปืนก็ดีด้วยนะครับ แมกกาซีน 10 นัดนะครับ รุ่นนี้ ลำกล้องสามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ เราสามารถยิงลูกแมกนัมได้ถ้าเราเปลี่ยนลำเพลิงนะครับ อันนี้ก็จะยิงกับลูกRWS นะครับ กลุ่มก็ใช้ได้นะครับลูกรุ่นนี้ อันนี้ลายไม้ก็จะสวยหน่อยนะครับ อันนี้ก็เอาเก็บสะสมไว้นะครับ
CZ 455
สะสมไว้แต่ละเจนนะครับ อันนี้เราก็ทำการ ทดสอบนะครับ ลองยิงให้พี่ๆ FC ได้รับชมนะครับ
หอมกลิ่นดินปืนมาก ทีนี้เดี๋ยวทำการทดสอบ อันนี้ 457
กระบอกนี้นะครับกระบอกที่5นะครับก็จะเป็น CZ
อันนี้457นะครับ
457 Training นะครับลำ24 นิ้วนะครับ
ให้ดูความสวยงามนะครับอันนี้457ปืน standard นะครับ457นี่
ครับรุ่นนี้ก็ลำกล้องก็สามารถถอดเปลี่ยนได้นะครับ ส่วนที่ FC สงสัยนะครับเกลียวปลายลำกล้องจะไม่มีนะครับ รุ่นนี้จะไม่มีจากโรงงานเลยนะครับ เขาจะไม่ให้มานะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น 457 Training อีกรุ่นหนึ่งเขาจะมีมาให้จากโรงงานนะครับ
เกียร์ปืนครับ นี่มาลองยิงปืนตัวนี้แต่งใหม่แล้วนะครับ อันนี้ Armscor ผมจะลองยิง กับลูกนี้ครับ ลูกหัวรูนะครับ นี่หย่อนเข้าไปนะครับไม่ใส่ไม่ได้ เอาแมกกาซีนมา อันนี้ให้ดูความสวยงามนะครับตัวปืน ลำหนานะครับรุ่นนี้ ลำหนาติดขาทรายแล้วก็ scope นะครับ scope เรียบร้อยนี่ทำการแต่ง safe ใหม่นะครับเพราะว่าปลด safe มันลั่น ทำการแต่งเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวก็ ส่งงานนะครับ หอม โอเคนะครับพี่ๆ หลักๆก็น่าจะมีแค่นี้นะครับน้องทำการ ยิงทดสอบแต่ละรุ่นให้ดูก่อนนะครับ เพราะว่าคร่าวๆนะครับเพราะว่าไม่มีเวลานะครับ นี่ครับให้ ดูนะครับอันนี้บาโน่อันนี้ Armscor นะครับแล้วก็มา452 452เสร็จแล้วก็มา455อันนี้457อันนี้455แล้วก็จากัว นี่จากัว โอเคนะครับหลักๆก็น่าจะมีแค่นี้นะครับเพราะว่ามา ทดสอบให้พี่ FC ได้รับชมนะครับ ถ้าคลิป ตัวรีวิวฉบับเต็มเดี๋ยวผมค่อย ลงให้ดูเป็น EP นะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามด้วยนะครับ เพจ JN สุทัศน์หรือว่าช่องอาจารย์หนูซีแซดนะครับรักแล้วก็เคารพพี่ FC ทุกคนนะครับขอบคุณครับ